กลับมาแล้วค่ะวันนี้นะคะสำหรับทั้งสองท่านนะคะกับบิ๊กต่อแล้วก็บิ๊กโจ๊กวันนี้ค่ะท่านนายกเศรษฐานะคะก็ได้ออกมาให้ข่าวนะคะผลสอบกรณีความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติระหว่างพลตำรวจเอก ต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็คือได้ออกมาแถลงข่าวกันละแล้วก็ได้มอบหมายให้กับคุณวิษณุเครืองามนะคะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเป็นคนแถลงเขาจะแถลงกันในวันพรุ่งนี้
อืม ครับ
ซึ่งการสอบสวนค่ะก็เป็นไปตามกรอบเวลาก็คือ60วันนะคะแต่ว่าคณะกรรมการเนี่ยขอต่อเวลาหน่อย60วันรู้สึกว่าไม่พอ
อืม ครับ
ขอต่ออีก30วันก็คือสิ้นสุดในวันที่19มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะแต่ก็มีกระแสเขาบอกว่าเป็นกระแสข่าวลือจากวงใน
ครับ
บอกว่าผลการตรวจสอบของบิ๊กโจ๊กเนี่ยหรือว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมคือคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเซ็นโดยบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ใช่ไหมฮะกิตติรัตน์รักษาการผบตร.ถือว่าถูกต้องตามระเบียบเขาเรียกว่าพรบของตำรวจนะคะ
ครับ
มาตรา131คือการให้ข้าราชการตำรวจที่ถูกกล่าวหาเนี่ยคือว่ากระทำผิดร้ายแรงเนี่ยให้พักแล้วก็ออกจากราชการไว้ก่อนนะคะเป็นมาตรการที่เหมาะสมแล้วเพื่อป้องกันการที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับหลักฐานเขาว่าอย่างนั้นนะคะส่วนบิ๊กต่อหรือว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ขออภัยส่วนบิ๊กต่อนะคะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลดิฉันสับสนชื่อสองท่านนี้
อืม ไม่เป็นไรพี่
สองรอบแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรครับพี่
ค่ะไม่ค่อยผิดนะคะนานๆผิดทีแล้วคุณก็หันมายิ้มนะคะ
ไม่เป็นไร
ค่ะเคินเหมือนกันเขาบอกว่าบิ๊กต่อเนี่ยจะสามารถ comeback กลับมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แต่ว่าอยู่ระหว่างการตัดสินว่าจะให้กลับมาเป็นผบตร.ตามเดิมหรือว่าจะกลับมาในลักษณะโดนแขวนไม่มีอำนาจใดๆในสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยบิ๊กต่ายแล้วก็ เขาสามารถจะทำหน้าที่ผบตร.ต่อไปได้หรือไม่
อ่า
ในวันนี้ฉันตะกุกตะกักนะคะ
ไม่ใช่พี่ผมเข้าใจพี่แล้วเพราะพี่คำว่าบิ๊กสามบิ๊ก
เสียงแหบ ใช่
แล้วก็บิ๊กต่อบิ๊กต่ายบิ๊กโจ๊ก
ใช่
เข้าใจพี่อยู่
หลายบิ๊กมาก
เข้าใจพี่อยู่
แล้วชื่อก็สับสนนะมีบิ๊กต่ายบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กนะคะก็รอดูกันแล้วกันว่าจะโดนแขวนหรือเปล่าส่วนสาเหตุที่โดนแขวนนะคะอาจจะเป็นกรณีที่ปปชนะได้แจ้งข้อกล่าวหาบิ๊กต่อเรื่องซุกบ้านสองหลังที่ประเทศอังกฤษ
ครับ อืม
ซึ่งทางคณะกรรมการปปชมองว่าพฤติกรรมของบิ๊กต่อเนี่ยเข้าข่ายแสดงทรัพย์สินอันเป็นเท็จเฉพาะนะคะ ดิฉันผิดจริงๆนะวันนี้ดิฉันเยอะมากเฉพาะทางนั้นนะคะในทางคดีอาญาก็ถือเป็นเรื่องของปปชที่จะดำเนินการจะโดนไล่ออกไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
ใจคอไม่ดีเลย
พี่ไม่เป็นไรพี่อย่าไปเครียดเรื่องการอ่านผิด
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง